สั่งเสื้อมาแล้วก็แน่นอนครับต้องสั่งกางเกงสำหรับ หน้าร้อนแบบนี้นะครับ ผมก็หากางเกงขาสั้นครับ ปกติใส่กางเกงบอล แต่ว่า อยากจะอยู่บ้านแล้วก็ใส่กางเกงที่ไม่ใช่กางเกงบอลบ้างนะครับ ก็เลยสั่งของตัว ARROW LITE นะ ARROW LITE มานะครับ คราวที่แล้วสั่งเสื้อมาแล้ว อันนี้สั่ง ช่วงที่เป็น 15 มีนานะครับ ก็ลดพิเศษลงไปอีกนิดนึงนะครับ ดูราคา ผมสั่งมาที่ราคา 191 กับ 192 บาท นะครับ ถ้าปกติเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ 290 แต่ผมว่าก็จะ ได้ราคาลดเรื่อยๆแหละครับ อันนี้สั่งมา 2 สีก่อน จริงมันมีหลายสีนะครับ เมื่อกี้ลองใส่ดูแล้วเนี่ย ก็ใส่สบายนะครับ เนื้อ ไม่ได้หนามาก แต่ก็ไม่ได้บางมากนะครับ ไม่ได้หนาก็ไม่ได้บางเลย คือเราใส่อยู่บ้านนะสบายๆนะครับ อันนี้ผมใส่เอว 32 เดี๋ยวไปใส่ให้ดูกันครับ อันนี้นะครับผมใส่สังเกตว่ามันจะเป็นแบบ มีเชือกนะครับ ซึ่งเชือกเนี่ยจะเก็บอยู่ข้างในนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเราใส่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นเหมือน ยางยืดนะครับ ยางยืดที่รัดอยู่ ซึ่ง เอว 32 เนี่ยก็รัดพอดีนะครับ แล้วก็ สำหรับผมไซส์นี้ก็พอดีนะครับ ใส่แล้วดูไม่สั้นเกินไปหรือยาวเกินไป นะครับ สำหรับด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็จะมีโลโก้แล้วก็มีกระเป๋าให้เราใส่ได้ ก็คือดู ใส่ปุ๊บเอาเสื้อออกอย่างเงี้ย ดูแล้วมันก็จะไม่เหมือนกับกางเกงเอวจ้ำเนาะเอวยางยืด มันดูเหมือนกับเราใส่กางเกงขาสั้นที่ สามารถออกไปข้างนอก ได้นะครับ ก็เหมาะสำหรับการใส่เป็นชุดลำลองอยู่บ้าน ออกไปข้างนอกนะครับ ออกไปจ่ายตลาดอะไรได้นะครับ โอเค ไม่ต้องสนใจข้างหลังนะครับรกนิดนึงโอเคครับ สีอาจจะดู ไม่ชัดนะครับนี่ให้ดูเอวนะครับเป็นแบบนี้ นะครับสำหรับกระเป๋านะครับมีสองข้าง นะครับแล้วก็ ด้านหลัง มีกระเป๋า อันเดียว นะครับใส่สบายเลยแหละใส่สบายเลย โอเคนะครับ